บางครั้งฤดูร้อนก็น่าเบื่อเหมือนกัน คุณแค่นอนอยู่บนโซฟา ไม่มีอะไรทำนอกจากดูวิดีโอกับกินขนม ฉันไม่อยากจะพูดแล้วนะ นี่มัน 31 สิงหาแล้ววันสุดท้ายของฤดูร้อน ฉันเป็นโค้ชช่วงฤดูร้อนของนาย และนี่คือคำสั่งแรกของฉัน เร็วเข้าลุกจากโซฟาเลยนะ จริงปะเนี่ย นี่มันวันสุดท้ายของฤดูร้อนแล้วเหรอ โอ้ว้าว เธอพูดจริงๆด้วย เร็วเข้า นายรออะไรอยู่ล่ะ มันใกล้จะหมดฤดูร้อนแล้วนะ ผมคิดว่าผมต้องทำทุกอย่างแล้วในวันนี้ ใส่ชุดว่ายน้ำ ปลอกแขน ห่วงยาง ตีนกบ แล้วก็แว่นตากันน้ำ เรียบร้อยแล้ว เอาที่นอนเป่าลมไปด้วยดีกว่า แม้กระทั่งเก้าอี้อาบแดดก็ยังจะตามไปเลย มันเป็นแผนที่ดีนะที่จะมีผิวสีแทนช่วงฤดูร้อน ถ้าคุณอยากให้ผิวคุณดูดี คุณต้องใช้หลายอย่างเลยล่ะ แต่มันก็มีความเสี่ยงมากเลยที่จะโดนแดดเผา งั้นต้องทำให้แน่ใจว่าคุณได้รับการปกป้องเรียบร้อย เยี่ยมเลย ดีนะที่วางแผนล่วงหน้า ตอนนี้ก็กินมิลค์เชคได้แล้ว เดี๋ยวก่อนนะ วิปครีมเหรอ มันน่าจะช่วยป้องกันแสงแดดได้นะ โค้ชฤดูร้อนของนายมาแล้ว เฮ้ย นายเสียเวลาไปในช่วงฤดูร้อนอีกแล้วเหรอเนี่ย ออกไปเลยนะ หรือนายอยากจะไปสาย ฮ่า ปาร์ตี้ฤดูร้อนข้างสระว่ายน้ำ บางคนก็ชอบมันมากเลยล่ะ ส่วนสุดหล่อของเราเขาแค่อยากจะพักผ่อนเงียบๆ ดูเหมือนว่าเขาจะเจอที่ดีๆแล้ว ใต้น้ำไงเล่า โอ้ นี่เจ๋งไปเลย มันเงียบสุดๆเลย มาอ่านหนังสือใต้น้ำนี่มันดีจริงๆเลยนะ แต่ดูเหมือนพวกนั้นก็ยังไม่ปล่อยให้เขาพักผ่อน นายรู้ไหมนี่มันฤดูร้อนนะ งั้นไปเล่นข้างนอกแทนดีกว่า ว้าว ดูของทั้งหมดนี้สิ ผมจะเล่นทั้งหมดได้ทันเวลาไหมนะ งั้นมาเริ่มด้วยฟุตบอลแล้วกัน ต่อด้วยบาสเกตบอล จากนั้นก็เทนนิส แล้วก็กระดานร่อน นี่มันอย่างกับไปแข่งไตรกีฬาเลยนะ พอแล้ว หยุดเถอะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก โค้ชช่วงฤดูร้อนของคุณจะไม่ปล่อยให้คุณใช้เวลาวันหยุดของคุณเลยแม้แต่วินาทีเดียว ตอนนี้ถึงเวลาไปขี่จักรยานแล้ว เฮ้ย นี่มันดีมากเลยนะเนี่ย โดยเฉพาะตอนที่คุณใส่โรลเลอร์สเก็ตด้วย ใครจะไปรู้ล่ะ บางทีคุณอาจจะอยากเล่นสเก็ตก็ได้เนอะ คุณจะได้ไม่เสียเวลาสักนาทีไปในช่วงฤดูร้อนของคุณ งั้นก็ทำมันรวมกันเลยละกัน ไม่ว่ายังไงอย่าลืมกด subscribe ช่องของเรานะ คุณจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆตอนนี้พระเอกของเราเขาอยากจะลองกีฬาใหม่ๆเนอะ ปั่นจักรยานในน้ำ ดูเหมือนว่าการลองครั้งแรกของเขาจะไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่ โชคดีที่เขายังกลับมาบนฝั่งได้ แต่ว่าโค้ชฤดูร้อนของเขายังรออยู่เลย ออกไปเดินเล่นกับแฟนในวันที่สวยงามช่วงฤดูร้อน อะไรจะดีไปกว่านี้อีกแล้วเนาะ นอกจากจะพาเพื่อนสนิทไปเดินด้วย ก็เวลามันผ่านไปเร็วอะเนาะ งั้นก็ทำมันพร้อมกันเลยละกัน เดินไปพร้อมกันหมดเนี่ยแหละ ฤดูร้อนผ่านไปเร็วมาก ก็มันขี้เกียจนี่ ผมเลยไม่ได้ออกไปไหนเลย ผมเลยไม่มีรูปจะลง IG แล้วเนี่ย สิ่งที่ทำได้ก็คือโทรหาเพื่อน กล้องโทรศัพท์บวกกับจินตนาการเล็กน้อย แค่นี้คุณก็ได้ไปจิบกาแฟที่ปารีสแล้ว แล้วตอนนี้นายน่าจะลองโพสให้เหมือนเทพีเสรีภาพนะ เย้ แถมยังได้ไปลอนดอนด้วยนะ อุ๊ปส์ โค้ชฤดูร้อนของผมก็ตามมาด้วยเหมือนกัน วิ่งเร็ว คุณต้องหาอะไรหนุกๆทำช่วงหน้าร้อน มากเท่าที่คุณจะทำได้ แน่นอน เล่นทวิตเตอร์ก็ได้ แล้วคุณคิดว่าโค้ชจะปล่อยให้คุณพักเหรอ แน่นอนไม่มีทาง ถึงเวลาไปปาร์ตี้แล้ว ใครมาสนุกกันที่นี่บ้างนะ ดูน้ำพันนี่สิ เยี่ยมไปเลย โอ้ ลูกดอกเหรอ มาทำให้ปาร์ตี้นี้สนุกขึ้นดีกว่า นี่แหละช็อตนี้เจ๋งไปเลย
Uh-oh.
เฮ้ย ห้ามเอากระป๋องนั้นไปนะ สายไปละ ดูเหมือนว่าเขาอยากจะกินแบบนั้นนะ เคล็ดลับนี้ เจ๋งไปเลย ตอนที่คุณกำลังเต้นอยู่กับแฟนของคุณ คุณสามารถเซฮายเพื่อนทุกคนได้เลย ประหยัดเวลาไปเยอะเลย แล้วยังเซลฟี่ได้ด้วยนะ แถมยังกินน้ำพันจากที่ตักได้เลย แบ่งเพื่อนได้อีกด้วย ว้าว นี่แหละที่ผมเรียกว่าการจัดการเวลา ตอนนี้ไปเล่นเกมกันดีกว่า เล่นทั้งหมดรวมกันไปเลย เรามีเวลาเหลือไม่มากแล้ว โอ้ไม่ เวลาผ่านไปเร็วจังอะไปเลย เดี๋ยวฉันเล่นแทนนายเอง แน่นอนการพักผ่อนดีๆช่วงฤดูร้อนก็คือไอศครีมนี่แหละ อร่อยจังเลย แค่ต้องระวังหน่อย แค่พลาดนิดเดียวก็ตกลงไปในน้ำแล้ว นี่เรื่องใหญ่เลยล่ะ แต่อย่างน้อยไอศครีมก็ยังโอเคอยู่นะ นายไม่มีเวลาจะกินไอติมนี้หรอกไปเลยนะ เร็วๆเลย เร็วเข้า นี่มันพระอาทิตย์ตกสุดท้ายของช่วงฤดูร้อนแล้วนะ แย่จังเลยที่มาดูพระอาทิตย์ขึ้นไม่ทันแล้ว เฮ้ย นี่แหละทำไมถึงต้องมีเทคโนโลยี แค่ทำวิดีโอย้อนกลับแล้วรอให้พระอาทิตย์ตกไปก่อน ตอนนี้ก็ได้ดูพระอาทิตย์ขึ้นแล้ว เจ๋งไปเลย ตอนนี้เรารู้วิธีจะหยุดเวลาแล้ว เฮ้ยนี่ผมแค่ฝันไปเหรอเนี่ย นี่มันวันอะไรแล้วนะ อ๋อ 1 มิถุนางานฤดูร้อนก็แค่เพิ่งเริ่ม แล้วผมก็ยังไม่ได้เสียเวลาอะไรไปเลย งั้นไปทำทั้งหมดนั้นกัน ฤดูร้อนของคุณเป็นยังไงบ้างหรอ บอกเราได้ในคอมเมนต์ด้านล่าง อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่องของเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆ